สวัสดีครับบ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้จะมาถ่ายคลิปให้เห็นความแตกต่าง ระหว่าง ท่อนพันธุ์ ของ ท้ายเขื่อนนะครับเนเปียท้ายเขื่อนกับ นรกจักรพรรดินะครับ หลังจากทำการ ชำท่อนพันธุ์นะครับ3 คืนเหมือนกันนะครับ ซ้ายมือที่เห็นที่ผมชี้นี่คือ ท้ายเขื่อนนะครับ ส่วนขวามือนี่คือนรกจักรพรรดินะครับ จะเห็นว่า ทาง ท้ายเขื่อนนะครับ จะออกสี เขียวเหลืองนะครับท่อนพันธุ์ก็เขียวเหลือง ส่วนนรกจักรพรรดิเนี่ยจะออก เขียวแล้วก็อมมีฝ้านะครับ มีฝ้านะฮะฝ้าขาวๆติด นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ท่อนพันธุ์นะครับใกล้ๆเอาที่ดึงออกมาง่ายๆก็แล้วกัน นะครับ นี่คือ ท้ายเขื่อนนะครับท้ายเขื่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวางไว้ตรงนี้นะครับท้ายเขื่อน นะครับ ส่วนนี้คือ นรกจักรพรรดินะครับ จะเห็นว่า เมื่อมาวางเคียงกันนะครับมาวางเคียงกัน จะเห็นว่าท้ายความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ความแตกต่าง สำหรับ ท่อนพันธุ์ ก็จะขนาด เท่าๆกันนะครับ ผมจะให้ดู นะฮะ ยอดอ่อนที่เขาเกิดขึ้นมานะครับ ที่เขาเกิดขึ้นมานะครับนี่ จะเป็นสีเขียว เขียวอมเหลืองนะครับ ส่วนนี่คือนรกจักรพรรดิ ยอดอ่อนที่เขาเกิดขึ้นมานะครับ จะเป็นสีออก สีเขียว อมแดงนะครับ หรือม่วงๆอะไรประมาณนั้น นะครับ สำหรับท่อนพันธุ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับความแตกต่างก็คือ สีนะครับสี นะครับ อันนี้คือสี เขียวอมเหลืองนะครับ ส่วนนี้คือ สีเขียวแล้วก็มีฝ้าเห็นไหมฝ้าขาวๆนี่นะครับ ความยาวของท่อนพันธุ์พอๆกันนะครับความใหญ่ต่างๆก็ พอๆกันจริงๆแล้ว ท่อนพันธุ์นรกจักรพรรดิจะใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าผมคัดเลือกเอา ท่อนพันธุ์ที่ประมาณเท่าๆนิ้วมือนะครับ เช่นกันนะครับมาทำการชำ จะเห็นความแตกต่างนะครับ ผ่านการ ชำนะครับมา3 วันจะเห็นว่า ท้ายเขื่อนเขาก็ออกรากนะครับออกราก แล้วก็ออกยอดนะครับ อันนี้คือ ท้ายเขื่อนนะครับ ความสวยงามของเขานะฮะ ก็พยายาม เก็บไว้ที่เดิมอย่าให้ รากเขาต้อง กระทบกระเทือนนะครับ หรือว่าบอบช้ำนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ นรกจักรพรรดิก็ออกรากเช่นเดียวกัน แล้วก็ออกยอดนะครับ ผมก็จะเก็บไว้ที่เดิมนะครับ การชำน้ำนะครับ ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ ก็ใส่น้ำไม่เยอะนะครับพอแต่ น้ำท่วม ข้อล่างนะครับข้อล่าง ก็พยายามอย่าให้ กระทบกระเทือนเพียงแต่ให้เขาได้รับน้ำนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ นรกจักรพรรดิเช่นกันนะครับ ไอ้ตรงไหนที่เป็นยอดนะครับยอดปลายนะปลาย นะฮะ ปลายของต้นหญ้านะครับเขาก็จะออกยอดเห็นไหมเขียวๆสูงๆเนี่ยอันนี้คือปลายมันปลายเล็กๆนะครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับเขาจะ ติดดีนะครับ ส่วนท่อนต้นๆเห็นไหม นี่ครับ เขาก็ติดเหมือนกันเพียงแต่ว่าการออกยอดของเขาก็จะช้ากว่าเห็นไหมอันนี้เนี่ย นะครับนี่ ปลายของมันปลายเขียวๆของมันครับ เขาจะออกยอดได้เร็วนะครับ นะฮะ พวกท่อน ที่เป็นต้นๆของมันอย่างเงี้ย นี่ครับ ก็จะออกช้ากว่าเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนๆที่ได้รับท่อนพันธุ์ที่เป็น ยอดไปเนี่ยอย่ากังวลนะครับ อันนั้นแหละครับ ติดดีนะครับ ออกยอดได้เร็วเห็นไหมอันนี้เป็นพวกยอดของมันเขาจะขึ้นเขียวนะครับพวกยอดของมัน ส่วนที่เห็น <laughs> ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นี่คือต้นนะครับ ที่เป็นท่อนล่างๆนะฮะท่อนล่างๆท่อนใหญ่ๆล่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนโอ้อยากจะได้แต่ ท่อนอวบๆใหญ่ๆนะครับ จริงๆแล้วก็ ถามว่ามันมีผลอะไรไหมก็ไม่มีผลอะไรนะครับเพียงแต่ว่า เห็นไหมอันนี้ยอดนะครับนี่ ยอดล่างๆมันนี่ออก เร็วกว่าเห็นไหมครับสูงกว่า นะครับเขาติดเร็วนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ของ หญ้าพันธุ์อื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นยอดเขาก็จะออกเร็วนะครับ ครับขอบคุณมากครับอันนี้คือเป็นการเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง ท่อนพันธุ์นะครับซ้ายมือนี่คือ ท้ายเขื่อนและขวามือนี่คือนรกจักรพรรดินะครับซึ่ง ท้ายเขื่อนนะครับ ผมเหลืองวดสุดท้ายนะครับเอาไว้ทำท่อนพันธุ์ทั้งหมด500ท่อนนะครับ500กว่าประมาณ550แถวนั้นนะครับส่วนนรกจักรพรรดิเนี่ยทั้งหมด 1,200 ท่อนนะครับ ก็จะได้ลงนรกจักรพรรดิสักไร่หนึ่งนะครับ ท้ายเขื่อนสักครึ่งไร่นะครับ ครับขอบคุณมากครับมีอะไรก็กริ้งกลางมาที่เบอร์โทร 0643937310 นะครับและอีกเบอร์หนึ่งก็คือ 0812049151 ครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับสวัสดีครับ